บนฟุตบาททางที่ครับหญ้าเขาทั้งหมดเลยครับได้ทั้งหมด แล้วว่าไอ้ลงในแม่น้ำเนี่ยหมายถึงว่า ไอ้นะ โอ้ ปลอดภัยนะ กวาดช่วยกดกด
ช่วยแจกน้ำก็ได้ ช่วยแจกน้ำก็ได้
อยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละ
วันนี้เดี๋ยวเขามาประดับตรงไหนเขามา
ของทัพที่สามครับแบ่งมอบความรับผิดชอบหลักครับของกรมแม่ที่สาม รับผิดชอบตั้งแต่บริเวณ ค่ายค่ายค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับจนถึงสะพานสมเด็จพระเอกาทศรสครับและพื้นที่พระราชวังจันทร์ทั้งหมดครับ ในเมื่อวานนี้วันจันทร์
เฮ้ยนี่ทำถึงสะพานนู้นการทุกข์ด้วยเหรอ โอ้โหจัดครับจัด
โอ้ยอยู่ตรงไหนไม่อยู่ไปอยู่ตรงพี่อีก
คือวันนี้ผมไม่ทำพร้อมกัน ทั้งสิบเจ็ดจังหวัดเลย เวลาเดียวกันเนี่ย ไอ้เราต้องเดินแห่ไปโน่นป่ะใหญ่มาก เดินเลยใช่ไหม
หลังจากตักน้ำเสร็จผมน้ำขึ้นมาขึ้นรถเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งขบวนเลย
นะวันที่ยี่สิบสี่นะ เราจะทาสีเส้นทางนี้ใหม่ทั้งหมดเลย พร้อมกันเนี่ย ผมสายเนี่ยเพราะมันเป็นหน้าเป็นตาเลยเวลาเข้าค่าย
จอดรับที่เดิม